สวัสดีครับ มื้อนี้มีแนวแซ่บๆนัวๆมาฝากคือเก่าครับพี่น้อง เมนูปลาดุกต้มปลาร้าเด้อครับ มื้อนี้ต้มใส่พริกลาบเหนือหอมๆสูตรมะแขว่นครับ รับรองว่าทีเด็ดกับข้าวแน่นอนครับ อันดับแรกผมสิต้มน้ำใส่เกลือให้เดือดเด้อครับ แล้วก็ลวกตัวปลาดุกเลย เราก็ถูๆออกครับพี่น้อง ถูเมือกคาวมันออก วิธีนี้ก็สิเฮ็ดให้ล้างเมือกคาวมันง่ายนิดนึงครับ นี่ครับ สะอาดเลย ส่วนเครื่องผมก็สิใช้ตะไคร้เด้อครับ ตะไคร้ซอย ตามมาก็ข่า มื้อนี้ใช้ข่าเหลืองครับ มันจั่งหอม ข่าเหลืองอ่อนอ่อนเลย ตามด้วยหอมแดง บุบพอแตกเด้อครับ ส่วนผักก็สิมีต้นหอม ผักชีฝรั่ง ซอยเตรียมไว้ครับ ใส่พริกสดกับพริกขี้หนูสวน หลังจากนั้นเราก็เอาพวกข่าตะไคร้ หอมแดง พริกมาคั่วเด้อครับ คั่วให้มันมีกลิ่นหอมเลย แล้วก็ใส่น้ำต้มครับ พอแต่น้ำเริ่มเดือดเราสิใส่น้ำปลาร้าครับ ใส่จักสองช้อนครึ่งครับ ตามด้วยผงปรุงรสนิดหน่อยแล้วก็ผงนัวเด้อครับ พริกแห้งคั่วใหม่ใหม่ ทีเด็ดคือพริกลาบเหนือครับ สูตรมะแขว่นครับ หอม น้ำเดือดเราก็ใส่ปลาดุกอีกเด้อครับ ต้มจนว่าปลาดุกมันสุกมันเปื่อยพู้นล่ะครับ เราจั่งใส่ใบมะกรูด นี่ครับ กำลังเปื่อยพอดี สุดท้ายก็ใส่ต้นหอมผักชีฝรั่ง ส่ำนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ จั่งใดก็ลองเฮ็ดเบิ่งกันเด้อครับ รับรองว่าเปลืองข้าวแน่นอน สำหรับมื้อนี้ก็มาแซ่บมาจวดนำกันครับ สุดท้ายก็ตบด้วยมะนาวเด้อครับ หอมเลย แซ่บครับมื้อนี้